เสกจนน้ำมนต์หมุน หลวงปู่แก้ว พระเกจิดังปราจีนบุรี เป็นแน่แท้ที่ไม่มีใครไม่รู้จักในนามพระธุดงค์ อาตมามีป่าเขาเป็นครูอาจารย์ ใช้ธรรมชาติและหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ค้นหาสัจธรรม หลวงปู่แก้วสุทธิญาโณ ปลุกเสกเหรียญมหายันต์สุดเข้มขลัง เป็นเวลานานกว่าชั่วโมงก่อนดับเทียนชัย หลังเสร็จพิธีเจิมภาพมงคลและทำลายบล็อก เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2565 เวลา 13:09 นาทีที่สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดให้มีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหายันต์โดยมีหลวงปู่แก้ว พระเกจิชื่อดังสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี จุดเทียนชัย และนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นานกว่าชั่วโมง จากนั้นหลวงปู่แก้วได้เมตตาดับเทียนชัย และโปรยข้าวตอกดอกไม้ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เจิมภาพเป็นสิริมงคลทำลายบล็อก และแจกวัตถุมงคลแก่ผู้ร่วมพิธี เนื้อทองคำเงินหน้าทองคำนวะหน้าทองคำเงินบริสุทธิ์น้ำพีนวะโลหะธาตุฝาบาทลงยาอัปปะก้ากระไหลทอง ฝาบาทชนวนและทองแดงสำหรับผู้ที่สนใจร่วมบูชาวัตถุมงคลติดตามความเคลื่อนไหวได้ในเพจ Facebook กลุ่มหลวงปู่แก้วสุทธิญาโณสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ที่จะสร้างได้ที่เพจโปเต้ระยอง เบอร์โทรศัพท์ 0843267226